เดี๋ยวให้ดูก่อน เงาวับ สเปรย์เคลือบเงาห้องเครื่องครับ Liqui Moly Motor Conserve ครับ ซึ่งก็อีกแล้วครับ ผมก็ลองใช้มา เกินหนึ่งปีนะครับ ก็ได้รับผลดีสุดคือคือรถผมเองเนี่ยลองมาครึ่งหนึ่งเทียบกับสเปรย์ตัวอื่นนะครับ พวกเคลือบเงา เคลือบดำต่างๆเนี่ยเสร็จแล้ว มาเจอตัวนี้เลย Motor Conserve ตัวน้ำยาจะคล้ายกับแลคเกอร์ แลคเกอร์พ่นสีอะ แต่เนื้อเขาอ่อนกว่า เมื่อเราเคลือบ เคลือบผิดเคลือบหนาเคลือบเยิ้มอะไรเงี้ยเราสามารถใช้พวก cleaner หรือแอลกอฮอล์นะครับถูเช็ดออกแล้วพ่นทับใหม่ได้นะครับ ก็ เคลือบพลาสติกนี่เลยทีเด็ดของเขาอยู่แล้ว แล้วก็เคลือบท่อ ยาง ท่อยางท่อยาง ท่อยางท่อน้ำอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ ยางอย่างนี้ก็เคลือบได้นะครับแต่ให้ดีอันนี้แน่นๆก็ได้เหมือนกันแต่คนชอบเงาเคลือบได้ แล้วก็ ผิวสีผิวสีคันนี้อาจจะเจอน้อยหน่อยก็ตรงนี้ คือข้อดีของเขาคือ water repellent คือไล่น้ำ น้ำเนี่ยไหลวิ่งเร็วนั้นคราบสกปรกอะติดยาก ตอนที่เลอะฝุ่นเลอะโคลนต่างๆเนี่ยเราเอาผ้าผ้าเช็ดผ้าชุบน้ำเช็ดแล้วเช็ดให้อย่างเงี้ย ก็ยังสวยเหมือนเดิม แล้วก็ตัวท่ออย่างเงี้ยครับ เราผ่านมาเห็นได้ชัดเดี๋ยวเดี๋ยวไปขอน้องเปิดตรงนี้ดู ตั้งแต่เดือนมกรา คือพอ มาตรงนี้แล้วเนี่ยคือจะเห็นว่าส่วนใหญ่นะส่วนส่วนใหญ่เห็นท่อท่อนี้ที่ดำเงาเห็นได้ชัดเลยว่าติดทนอยู่แน่ แล้วก็ตัวท่อน้ำ ท่อหม้อน้ำอย่างเงี้ย อันนี้คันนี้ไม่เห็นท่อหม้อน้ำคันนี้เห็นท่อท่อแอร์ ก็ ดำเงา ก็เป็นยืนยันได้ว่าตัวน้ำยา Liqui Moly Motor Conserve ครับเขาสามารถที่จะ ติดทน ยังเงาอยู่ ที่สำคัญดูแลห้องเครื่องง่ายขึ้นเยอะครับ กับ Honda Life นะครับ